สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับบลิงเคนกดดันเนทันยาฮูเปิดทางความช่วยเหลือเข้ากาซากลุ่มหนุนยิวและปาเลสไตน์ปะทะกันที่มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ขณะที่นิวยอร์กนั้นตำรวจสลายการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย จีนปูทางเตรียมฝึกทหารในโรงเรียนมัธยม และผลโพลชี้นะครับชาวอเมริกันส่วนใหญ่มอง ติ๊กตอก เป็นเครื่องมือของจีน ในส่วนเสริมข่าววันนี้มีรายงานวิเคราะห์สถานการณ์รัฐบาลทหารเมียนมากับการดิ้นรนรักษาอำนาจปกครองประเทศ ส่งท้ายกันวันนี้เป็นเรื่องของ อีคอมเมิร์ซจีนเขย่าตลาดสหรัฐนะครับชูจุดขายจ่ายน้อยกว่าการตลาดเร้าใจ ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับสถานการณ์ในกาซาก็ยังเป็นที่จับตามองแล้วก็มีการเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนด้วยใช่ไหมครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนและ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูมีการพบกันในวันพุธ โดยฝ่ายของสหรัฐได้กดดันให้ผู้นำอิสราเอล เดินหน้าเปิดทางส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาขณะที่เรียกร้องให้กลุ่มฮามาสยอมรับข้อเสนอหยุดยิงของฝ่ายอิสราเอลเพื่อพักการต่อสู้และเปิดทางให้มีการนำตัวประกันที่เหลือกลับบ้านนะครับอิสราเอลเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของรัฐมนตรีบลิงเคนในการเยือนตะวันออกกลางรอบล่าสุดนี้ โดยถือเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วสำหรับเขาในการเยือนตะวันออกกลางนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีก่อน การพบปะหารือกันระหว่างบลิงเคนและเนทันยาฮูที่นครเยรูซาเล็มกินเวลาราว สอง ชั่วโมงครึ่งครับ และบลิงเคนได้ย้ำถึงพัฒนาการในการส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาและตอกย้ำถึงความสำคัญในการเร่งมือและรักษาการพัฒนาที่ดีขึ้นด้านความช่วยเหลือนั้นไว้ ตามการเปิดเผยของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแมทธิวมิลเลอร์ รัฐมนตรีบลิงเคนยังได้เยือนท่าเรือแอชดอดทางตอนใต้ ซึ่งเริ่มมีความช่วยเหลือกาซาเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว และเรียกร้องให้อิสราเอลเปิดทางจัดส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาที่ประชาชนเกือบครึ่งหนึ่งในนั้นกำลังเผชิญกับความอดอยากขั้นหายนะ ซึ่งภายในวันเดียวกันนี้อิสราเอลได้กลับมาเปิดเส้นทางด่านเอเรสทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเพื่อให้รถขนส่งความช่วยเหลือผ่านเข้าไปในนั้นได้แล้ว โฆษกมิลเลอร์กล่าวด้วยว่าบลิงเคนยังได้ใช้โอกาสนี้ในการย้ำจุดยืนของสหรัฐที่ว่ากลุ่มฮามาสกำลังขัดขวางหนทางสู่การหยุดยิง และได้เรียกร้องให้กลุ่มฮามาสรับข้อเสนอหยุดยิงที่ตัวแทนเจรจาอย่างอียิปต์ได้เสนอมา ซึ่งต้องการให้มีการปล่อยตัวประกัน สามสิบสาม คน และกับนักโทษปาเลสไตน์จำนวนมาก รวมทั้งการระงับการสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮามาส ซึ่งจะปูทางให้มีการเจรจาข้อตกลงเพิ่มเติมในอนาคตด้วยแต่อีกทางหนึ่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่ารัฐมนตรีบลิงเคนได้ย้ำกับเนทันยาฮูว่าสหรัฐยังคงคัดค้านการเดินหน้ารุกโจมตีเมืองราฟาของอิสราเอล ซึ่งอิสราเอลระบุว่าต้องการถอนรากถอนคนกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก โดยบลิงเคนกล่าวระหว่างการแถลงข่าวที่แอชดอดในอิสราเอลว่า เราไม่สามารถและจะไม่สนับสนุนปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ในราฟาที่ปราศจากแผนที่ทำให้แน่ใจว่าพลเรือนผู้บริสุทธิ์จะไม่ได้รับอันตราย และไม่เลยเราไม่ได้เห็นแผนการเช่นนั้นเลย และในเวลาเดียวกันยังมีหนทางอื่นๆในความคิดของเรา หนทางที่ดีกว่าในการจัดการกับความท้าทายของกลุ่มฮามาสที่ไม่ต้องมีหรือเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารในราฟาครับคุณทรงพจน์
ครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสงครามอิสราเอลกับฮามาสซึ่งเป็นสะเก็ดที่กระเด็นมาถึง อเมริกาทำให้เกิดการชุมนุมตามสถานศึกษาต่างๆในสหรัฐวันนี้ก็มีรายงานการปะทะกันนะครับของกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์และกลุ่มผู้สนับสนุนอิสราเอลที่มหาวิทยาลัยรัฐแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตลอสแอนเจลิสหรือว่า ยู ซี แอล เอ เช่นเดียวกับที่นครนิวยอร์กนะครับตำรวจนิวยอร์กก็เข้าไปรื้อถอนเต็นท์ของผู้ชุมนุมในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียด้วยนะครับ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์สได้ตรวจสอบและรายงานวิดีโอจากพยานในเหตุการณ์ที่ ยู ซี แอล เอ ที่แสดงให้เห็นกลุ่มผู้คนใช้แท่งไม้และเหล็กนะครับทุบตีแผ่นไม้ที่ผู้ชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์นำมาใช้เพื่อป้องกันตนเองซึ่งเหตุการณ์นี้ตามมาด้วยการเข้าควบคุมสถานการณ์โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตามคำขอของสถานศึกษานั่นเองนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ในวันอังคารนะฮะเจ้าหน้าที่ของ ยู ซี แอล เอ นะครับประกาศว่าการชุมนุมนี้ผิดกฎหมายและละเมิดนโยบายของมหาวิทยาลัย โดยประธานบริหาร ยู ซี แอล เอ จีน บล็อกนะครับกล่าวว่ามีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาเข้ามาร่วมชุมนุมด้วยแต่ไม่ได้แสดงหลักฐานเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับ วิดีโอในช่วงเช้ามืดวันพุธแสดงให้เห็นกลุ่มคนส่วนมากเป็นผู้ชายนะครับหลายคนสวมหน้ากากและมีจำนวนหนึ่งที่ดูมีอายุมากกว่าที่จะเป็นนักศึกษาด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ขว้างปาสิ่งของและก็พยายามที่จะรื้อ สิ่งที่ผู้ชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์นำมากั้นขวางไว้นะครับนอกจากนี้ยังมีบางคนที่ตะโกนข้อความสนับสนุนชาวยิว ไกอาชานะครับนักวิจัยของ ยู ซี แอล เอ กล่าวว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาทำร้ายผู้ชุมนุมอย่างรุนแรง และเขาไม่คิดนะครับว่าสถานการณ์จะยกระดับมาถึงจุดที่ผู้ชุมนุมจะถูกทำร้ายจากคนที่เห็นต่างนะครับทั้งนั้นที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรให้กับคนเหล่านั้นเลย รอยเตอร์สรายงานว่าก่อนการปะทะกันผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายก็มีการพ่นสเปรย์พริกไทยใส่กันด้วยนะครับ ส่วนที่มหานครนิวยอร์กนะครับตำรวจเข้าจับกุมผู้ชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์ประมาณ สามร้อย คนที่ปักหลักชุมนุมและยึดอาคารเรียนในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียตามข้อมูลจากนายกเทศมนตรีนิวยอร์กนะครับเอริกอาดัมส์ในวันพุธนอกจากนี้ตำรวจยังได้รื้อถอนเต็นท์ของผู้ชุมนุมที่ปักหลักมายาวนานกว่า สอง สัปดาห์ออกจากพื้นที่มหาวิทยาลัยด้วยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียมินูซาฟิกร้องขอให้ตำรวจประจำการในสถานศึกษาไปจนถึงอย่างน้อยวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งก็เป็น สอง วันหลังพิธีสำเร็จการศึกษาเสร็จสิ้นนะครับ ทางด้านนายกเทศมนตรีอดัมส์กล่าวว่ามีนักศึกษาเข้าร่วมในการยึดอาคารเรียนแฮมิลตันฮอลล์จริง แต่ผู้ที่ชักนำให้มีการทำเช่นนั้นเป็นบุคคลภายนอกนะครับ หลายมหาวิทยาลัยในสหรัฐตอนนี้กำลังเผชิญกับการชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์นะครับ ซึ่งเป็นโจทย์ของสถานศึกษาที่ต้องหาทางจัดการให้ทันก่อนที่พิธีสำเร็จการศึกษากำลังจะมาถึงนะครับ จากประเด็นที่เกี่ยวกับสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ คราวนี้ไปอีกที่พื้นที่หนึ่งนะฮะก็คือ เมียนมานั่นเองนะครับ มีการ รบกันนะฮะระหว่างสองกลุ่มก็คือรัฐบาลทหารเมียนมากับกลุ่มแข่งข้อต่อต้านนะครับ หลังจากที่ผ่านไปกว่า สาม ปีที่กองทัพเมียนมาขึ้นปกครองอำนาจนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สภาพการของรัฐบาลทหารดูอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับคุณนพรัตน์ท่ามกลางภาวะสงครามกลางเมืองที่ปะทุขึ้นนั่นเอง วันนี้คุณนพรัตน์นะครับจะมีรายงานวิเคราะห์ สถานการณ์ในเมียนมาจากสำนักข่าว Radio Free Asia ซึ่งต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นสำนักข่าวพี่น้องของ
อืมครับ
Voice of America นะครับมีมาเสนอเชิญครับคุณนพรัตน์
ครับปัจจุบันนะครับรัฐบาลทหารเมียนมาตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่ากระเสือกกระสนเอาตัวรอดให้ได้นะครับหลังถูกกองกำลังฝ่ายต่อต้านตีพ่ายไปในหลายสนามรบจนทำให้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอนาคตของรัฐบาลแห่งนี้เริ่มมืดมนลงเรื่อยๆแล้วนะครับคุณทรงพจน์
ครับ
แซคคารีอาบูซานักวิเคราะห์ด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จาก National War College ในกรุงวอชิงตันกล่าวว่าผู้นำกองทัพเมียนมานั้นกำลังปฏิเสธความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ทำกับประเทศของตนไปอยู่และว่าเศรษฐกิจก็พังทลายไปแล้วการสู้รบก็พ่ายแพ้ไปแล้วหลายครั้งและเมืองต่างๆก็ตกในสถานการณ์ความรุนแรงที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆมีการใช้โดรนโจมตีเมืองหลวงบรรดานายพลก็ถูกรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับและเหล่าพันธมิตรทำให้ฉุนไม่หยุดหย่อนผู้เฝ้าสังเกตการณ์ก็ให้ความเห็นกับผู้สื่อข่าว Radio Free Asia ภาคภาษาพม่าครับว่าหลังพ่ายแพ้และเสียเมืองตามแนวชายแดนต่างๆให้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านหนึ่งในนั้นก็เป็น รัฐยะไข่นะครับซึ่งกองกำลังอารักันยึด แปด เมืองจากทั้งหมด สิบเจ็ด เมืองในรัฐนี้ไปได้รวมทั้งเมืองหนึ่งแห่งในรัฐชินที่อยู่ติดกันหลังการสิ้นสุดของข้อตกลงหยุดยิงกับกองทัพเมื่อ
ครับ
สิบสาม พฤศจิกายนของปีที่แล้วอีกรายหนึ่งนะครับพันโทหญิงมิมี่วินเบิร์กซึ่งเป็น อดีต นายทหารของกองทัพสหรัฐและเกษียณไปแล้วแต่ยังทำงาน
ครับ
ด้านกิจการเมียนมาอยู่บอกว่าสถานการณ์ในรัฐยะไข่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลทหารเมียนมาอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบและเสี่ยงที่จะแพ้อยู่ ขณะที่เจสันทาวเวอร์ผู้อำนวยการด้านเมียนมาของ Institute of Peace ในกรุงวอชิงตันก็ให้ทัศนะว่าปัญหาการขาดแคลนกำลังพลกลายมาเป็นความกังวลด้านการมีตัวตนอยู่ของรัฐบาลทหารเมียนมาไปแล้วและระบุด้วยว่าจำนวนทหารที่สูญเสียไปนั้นสูงเกินกว่าจำนวนที่จะเข้ามาเติมภายใต้กฎหมายการเกณฑ์ทหารอย่างมากเพราะว่าทหารใหม่คือกลุ่มที่ถูกบีบให้มาสู้รบและเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเลือกยอมแพ้หรือละทิ้งหน้าที่เมื่อเดินทางถึงสนามรบแล้วครับ
ครับ ความพ่ายแพ้อย่างเหนือความคาดหมายของรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยต่อกลุ่มชาติพันธุ์มีนัยสำคัญอย่างไรคุณนพ
ครับก็ทบทวนหน่อยนะครับตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับทางกองกำลังชาติกองกำลังพันธมิตรชาติพันธุ์ต่างๆนะครับประสบความสำเร็จในการยึดพื้นที่ตั้งของฐานทัพทหารแล้วก็เมืองได้หลายจุด โดยมีตั้งแต่เมืองเมียวดีซึ่งเป็นศูนย์กลางกลางการค้าชายแดนติดกับไทยที่อำเภอแม่สอดนะครับมีสินค้าผ่านเข้าออกปีละราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ไปถึงรัฐคชินทางตอนเหนือรัฐฉานทางตอนใต้รวมทั้งรัฐกายาด้วยในประเด็นนี้ไซจีซินโซนักวิเคราะห์ข่าวการเมืองและการทหารระบุว่ากองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาที่ประกอบด้วยกองทัพของกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มร่วมกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ ที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลเงา เอ็น ยู จี น่าจะหาทาง ยึดพื้นที่ตามแนวชายแดนของประเทศเพื่อควบคุมภาวะการค้าของเมียนมาให้อยู่ในมือของตนให้ได้คือตัดท่อน้ำเลี้ยงของรัฐบาลทหารนะครับ
ครับแล้วมีการวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไม กองทัพเมียนมาเนี่ยถึงได้ตกที่นั่งลำบากอยู่ในตอนนี้
ครับทาง Radio Free Asia นะครับได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กองทัพเมียนมารายหนึ่งที่เกษียณราชการไปแล้วแต่ขอให้ความเห็นโดยไม่เปิดเผยตัวตนเพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยนะครับบอกว่าความล้มเหลวของรัฐบาลทหารที่จะเอาชนะในสนามรบเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และบรรดานายพลทั้งหลายครับแหล่งข่าวรายนี้ยังกล่าวด้วยว่าประเด็นสำคัญที่ต้องมีการจัดการแก้ไขเช่นเรื่องการจัดวางกำลังทหารยังคงเป็นเรื่องที่ไม่มีการลงมือสะสางยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่ากองทัพจะยังไม่มีการจัดเตรียมการรับมือและการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์เลยด้วยและเขาบอกด้วยว่าไม่เคยเห็นปัญหาการจัดการบริหารที่ย่ำแย่แบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์กองทัพเมียนมานะครับแซคคารีอาบูซานักวิเคราะห์จาก
ครับ
National War College ก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับว่าเมื่อสถานการณ์ของรัฐบาลทหารยิ่งดูสิ้นหวังขึ้นเรื่อยๆบรรดาผู้นำกองทัพก็มีโอกาสจะยิ่งทำการต่างๆแบบไร้สติโดยไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้นไปด้วยครับ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับคุณนพรัตน์รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย
อืม ครับ
นะฮะก็ลาออกจากตำแหน่งนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเมียนมาให้พ้นจากวิกฤต
อืม ใช่ ครับ ครับ
มีผลกระทบไหมฮะ
ครับ ทาง วี โอ เอ ภาคภาษาพม่านะครับก็ได้สอบถามเรื่องนี้ไปกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ลลิตาหานวงศ์จากภาควิชาประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งให้ความเห็นว่าตนได้ยินกระแสข่าวมานะครับ ว่านายปานปรีพหิทธานุสรณ์นะครับ เอ่อ ลาออกจากตำแหน่ง เพราะประเด็นเรื่องเมียนมาเป็นเรื่องที่ยาก และมีความท้าทายมากเกินไป แต่ส่วนตัวเองก็ไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับ ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของแกกันครับ
ครับ
You know, what will happen is Thailand will will eventually have a new uh, foreign minister. Yeah. And I, I don't think that the absence of Khun Parnpree affects the process very much because
ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ลลิตากล่าวนะครับว่าการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรี ต่างประเทศของ
um, at the end of the day,
ไทยก็ไม่น่าจะมี ผลกระทบต่อการสร้างสันติในเมียนมาของฝ่ายไทยนะครับ
Prime Minister.
เพราะว่ายังมีผู้ร่วมดูแลเรื่องนี้อยู่หลายคนเช่นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและตัวแทนจากสภาความมั่นคงแห่งชาติกองทัพไทยและสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติเป็นต้น ดังนั้นการก้าวลงจากตำแหน่งของนายปานปรีซึ่งทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์อันเนื่องมาจากความไม่สงบในเมียนมาก็จะเป็นเพียงหมายถึงการรอรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่มารับหน้าที่ต่อเท่านั้นครับ
ครับผมขอบคุณครับนั่นก็เป็น สิ่งที่เราพยายามติดตามกันมาเสนอนะครับทั้งเรื่องของบทวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมานะครับแล้วก็ความเห็นของนักวิเคราะห์ต่างๆนะฮะเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวกับไทยด้วย
ครับ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับติดตามเราได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับใครที่ตอนนี้ฟังเราอยู่เฉพาะทางวิทยุเราต้องบอกว่าสามารถรับฟังเราได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับได้มีภาพข่าวต่างๆนะครับก็เข้าไปได้ทั้งทางเว็บไซต์ของเรา
ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม แล้วก็ทาง YouTube นะฮะ วี โอ เอ Thai Facebook วี โอ เอ Thai ด้วยครับ กลับมาที่ประเด็นที่เกี่ยวกับจีนบ้างนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
จีนบอกว่าตอนนี้ได้เริ่มปรับแก้กฎหมายการศึกษาด้านกลาโหมแห่งชาติแล้วนะครับซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการปูทางเพื่อที่จะให้มีการฝึกทหารในสถานศึกษาได้ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย ไปจนถึงระดับมัธยมศึกษานะครับ คณะกรรมาธิการของสภาประชาชนแห่งชาติจีนเริ่มการพิจารณาปรับแก้กฎหมายดังกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยจะอนุญาตให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ร่างการปรับแก้กฎหมายใหม่เสนอว่านักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและอุดมศึกษา ควรผ่านการฝึกทหารขั้นพื้นฐาน ส่วนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นก็ควรได้รับอนุญาตให้ฝึกทหารเช่นกันนะครับ ร่างกฎหมายนี้บอกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อการฝึกทหารในสถานศึกษาของจีนนั้น ขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการ และคณะกรรมาธิการทหารส่วนกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีน นอกจากนี้ก็ยังมอบอำนาจเพิ่มขึ้นให้กับค่ายทหารในท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ส่วนกลางในท้องถิ่น ในการสั่งการควบคุมและจัดตั้งองค์กรสำหรับการฝึกทหารให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วย สื่อของทางการจีนรายงานนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักเรื่องการป้องกันประเทศ และช่วยให้จีนสามารถปรับตัวเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แม้ยังไม่ชัดเจนว่าร่างกฎหมายฉบับแก้ไขนี้จะผ่านการรับรองของสภาประชาชนจีนเมื่อใด แต่ก่อนหน้านี้จีนได้ผ่านกฎหมายด้านความมั่นคงหลายชุดนะครับ รวมถึงการปรับแก้กฎหมายต่อต้านการจารกรรมเพื่อรับมือสายลับต่างชาติ และปรับปรุงกฎหมายการศึกษาด้านความรักชาติด้วยนะครับ นักวิเคราะห์เชื่อว่าการผ่านกฎหมายใหม่นี้จะช่วยปลุกระดมแนวคิดชาตินิยมในจีนมากขึ้น และก็อาจส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เข้าร่วมกับกองทัพจีนมากขึ้นด้วยเช่นกัน ในช่วงที่จีนกำลังเกิดความตึงเครียดกับเพื่อนบ้านหลายประเทศรวมทั้งไต้หวันนั่นเองนะครับ
ครับมาถึงการย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภาคมทั่วโลกนะครับวันแรงงานสากลก็คือบรรดาสมาชิกผู้ใช้แรงงานนักเคลื่อนไหวแล้วก็ผู้คนในเอเชียและยุโรปออกมาร่วมเดินประท้วงครับเรียกร้องปัญหาเรื่องต้นทุนค่าครองชีพสูงและนโยบายด้านแรงงานของรัฐบาลแต่ละประเทศรวมทั้งการเรียกร้องสิทธิแรงงานที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
โดยที่นครอิสตันบูลครับตำรวจนำแผงกั้นและปิดล้อมทุกเส้นทางเข้าออกพื้นที่ใจกลางนครเดียวกับระบบขนส่งมวลชนที่เข้าถึงพื้นที่จัตุรัสทักซิมที่ถูกจำกัดในวันแรงงานแต่มีรายงานว่าตำรวจควบคุมตัวผู้ประท้วงสามสิบคนที่พยายามทำลายแผงกั้นเข้าไปชุมนุมที่จัตุรัสดังกล่าวอันเป็นสัญลักษณ์ของสหภาพแรงงานตุรกีครับ ที่อินโดนีเซียครับแรงงานราว ห้าหมื่น คนจากโบกอร์เดปอก ตังเกรังและเบกาซีออกมาเดินขบวนที่กรุงจาการ์ตาเพื่อแสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับกฎหมายใหม่ที่ชื่อ Job Creation Law ที่บอกว่าละเมิดสิทธิและกระทบกระทบสวัสดิภาพแรงงานพร้อมเรียกร้องให้มีการปกป้องแรงงานข้ามชาติและปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามการเปิดเผยของประธานสมาพันธ์สหภาพอินโดนีเซียซาอิดอิกบาลโดยการประท้วงมีการควบคุมโดยตำรวจอย่างเข้มงวดนะครับ ไปที่กรุงโซลเกาหลีใต้กันบ้างครับประชาชนหลายพันชีวิตออกมาร้องเพลงโบกธงและตะโกนคำขวัญสนับสนุนแรงงานในการเดินขบวนทั่วเมืองหลวงเกาหลีใต้และอีกสิบพื้นที่ทั่วประเทศในวันพุธโดยทางสมาพันธ์สหภาพแรงงานเกาหลีใต้ผู้จัดการชุมนุมได้ออกมาคัดค้านนโยบายด้านแรงงานของรัฐบาลสายอนุรักษ์นิยมใต้การนำของประธานาธิบดียุนซุกยอลครับ และที่ญี่ปุ่นผู้คนกว่าหมื่นคนก็มารวมตัวที่สวนโยโยกิในกรุงโตเกียวเพื่อชุมนุมในวันแรงงาน เรียกร้องการปรับขึ้นค่าแรงและชดเชยต้นทุนค่าครองชีพที่ปรับเพิ่มสูงด้วย ส่งท้ายที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์นะครับแรงงานหลายร้อยชีวิตก็ขับรถสองแถว และนักเคลื่อนไหวแนวคิดเสรีนิยมในประเทศก็ฝ่าอากาศร้อนจัดมาชุมนุมเรียกร้องปรับขึ้นค่าแรง และเพิ่มความมั่นคงในหน้าที่การงานให้มากกว่าเดิมท่ามกลางวิกฤตราคาอาหารและพลังงานที่พุ่งสูง โดยมีตำรวจปราบจลาจลเข้าควบคุมฝูงชนที่มุ่งหน้าเข้าใกล้ทำเนียบประธานาธิบดีเมื่อวันพุธครับ
ครับมาที่ประเด็นเศรษฐกิจบ้างนะครับ วันนี้ทางระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับเดิมนะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสาม ปีด้วยกันนะครับ หลังเสร็จสิ้นการประชุมเป็นเวลา สอง วัน ระบบธนาคารไม่มีกำหนดนะครับ เนื่องจากขาดความก้าวหน้าด้านเป้าหมายการลดอัตราเงินเฟ้อแถลงการของเฟดบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจยังคงไม่แน่นอน และคณะกรรมาธิการยังคงระมัดระวังอย่างยิ่งต่อความเสี่ยงของเงินเฟ้อ ก็หลายเดือนมาแล้วนะครับ ที่ธนาคารกลางสหรัฐรักษาอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเพื่อชะลอเงินเฟ้อ ซึ่งก็มีผลทำให้อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐนั้นลดลงต่อเนื่องเมื่อปีที่แล้วนะครับ จนทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าอาจมีการลดดอกเบี้ยหลายครั้งในปีนี้แต่ว่าราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ทำให้ความหวังที่จะเห็นเฟดลดดอกเบี้ยปีนี้ต้องลางเลือนไป หรือว่าต้องชะลอออกไปนั่นเองนะครับ สำหรับตลาดหุ้นในสหรัฐวันนี้นะครับ ก็มีทั้งขึ้นและลงนะครับ ดาวโจนส์วันนี้ขึ้น แปดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด จุดนะครับ ปิดที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสาม จุด Standard and Poor's ลดลง สิบเจ็ด จุด ปิดที่ ห้าพันสิบแปด จุด และ NASDAQ ลดลง ห้าสิบสองจุดสามสี่ จุดนะครับ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้า จุด ราคาทองคำเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดที่ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์กับ แปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์ และค่าเงินดอลลาร์วันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ คุณนพรัตน์
ครับ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับ ต่อไปจะมีเรื่องของธุรกิจและก็เทคโนโลยีมาเสนอครับ
ครับมาดูข่าวใหญ่ที่เราพลาดไม่ได้จะรายงานนะครับ Microsoft ประกาศแผนจัดตั้งศูนย์ข้อมูลแห่งแรกในไทย เพื่อหวังขยายการใช้งานระบบคลาวด์ในพื้นที่ตามรายงานของรอยเตอร์ครับ โดยสัตยานาเดลล่า ซี อี โอ ของ Microsoft กล่าวในวันพุธที่กรุงเทพนะครับว่าสิ่งนี้หมายความว่า ไม่เพียงแต่การมีศักยภาพเต็มรูปแบบของระบบ Azure ในไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์ระดับโลกอีกด้วย แถลงการณ์ของ Microsoft ระบุว่าศูนย์ข้อมูลในไทยจะขยายความพร้อมการใช้งานระบบ Cloud Hyperscale ของ Microsoft และศูนย์ข้อมูลในไทยจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ เพิ่มประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลครับด้านนายกรัฐมนตรีไทยเศรษฐาทวีสินโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าโครงการศูนย์ข้อมูลของ Microsoft สอดรับกับเป้าหมายของไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ เพื่อเสริมความสามารถในการแข่งขันของไทยและช่วยกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่ง ข่าวการลงทุนนี้นะครับมีขึ้นหนึ่งวันหลัง ซี อี โอ ซี อี โอ ของ Microsoft ประกาศแผนการลงทุนมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ในระบบปัญญาประดิษฐ์และโครงสร้างพื้นฐานรองรับระบบคลาวด์ในอินโดนีเซียครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ TikTok นะครับผลการสำรวจความคิดเห็นชี้ว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่นะครับ เชื่อว่าจีนใช้ TikTok ในการเป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลต่อความคิดเห็นของชาวอเมริกันในขณะที่รัฐบาลสหรัฐก็กำลังพยายามห้ามใช้แอปนี้นะครับผลโพลที่จัดทำโดย Reuters Ipsos ชี้ว่าชาวอเมริกันราว ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยว่ารัฐบาลจีนใช้ TikTok ในการสร้างอิทธิพลต่อความคิดเห็นของชาวอเมริกัน มีเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เห็นด้วยนะครับผลสำรวจพบด้วยว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันเห็นด้วยว่าจีนใช้ TikTok ในการสอดแนมชีวิตชาวอเมริกันซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ทางการจีนก็ปฏิเสธนะฮะสัปดาห์ที่แล้วครับประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามในกฎหมายบังคับให้บริษัท ByteDance ของ TikTok นั้นต้องขายหุ้นทั้งหมดใน TikTok ภายใน สองร้อยเจ็ดสิบ วันไม่เช่นนั้น TikTok จะถูกห้ามใช้ในสหรัฐนะครับแต่ TikTok ก็ออกมาบอกว่าจะท้าทายกฎหมายดังกล่าวซึ่งเชื่อว่าขัดกับรัฐธรรมนูญสหรัฐว่าด้วยการปกป้องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ขณะที่บรรดาผู้ใช้ TikTok จำนวนมากก็เตรียมใช้มาตรการทางกฎหมายซึ่งอาจรวมถึงการยื่นเรื่องให้ศาลสูงของสหรัฐพิจารณาตัดสินด้วยนะครับ ไปส่งท้ายเป็นเรื่องของธุรกิจจีนในสหรัฐเช่นกันคุณนพรัตน์อเมริกาตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังจับตามองธุรกิจอีคอมเมิร์ซของจีนนะครับที่เข้ามายึดหัวหาดในอเมริกามากขึ้นด้วยการชูจุดขายด้านราคาที่สบายกระเป๋าแล้วก็เอาใจผู้บริโภคด้วยการอัดแคมเปญการตลาดที่เรียกฐานลูกค้าหน้าใหม่ได้อย่างรวดเร็วในสหรัฐนะครับ
ครับ
คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนำรายงานของผู้สื่อข่าว อี วี Steel เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเสนอครับ
ความร้อนแรงในอีกหนึ่งสมรภูมิระหว่างสหรัฐและจีน คือการแข่งขันในโลกธุรกิจออนไลน์ โดยอีคอมเมิร์ซสัญชาติจีนกำลังเดินหน้าท้าทายตลาดสินค้าออนไลน์ในสหรัฐ โดยการขายสินค้าที่มีราคาต่ำกว่า และการทำการตลาดอันน่าดึงดูดใจผู้บริโภคอเมริกัน ตามรายงานล่าสุดของ The Wall Street Journal ชี้ว่าบริษัท Amazon มองสองอีคอมเมิร์ซจากจีน ทั้งเทมูและชีอิน ว่าเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้ตามรายงานของทางการสหรัฐยังพบประเด็นการใช้แรงงานที่ไม่เหมาะสมที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองบริษัทด้วย เทมูเปิดตัวในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันมีผู้ใช้งานในสหรัฐราว ห้าสิบเอ็ด ล้านคน ส่วนชีอินผู้ค้าปลีกสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์เฉพาะในสหรัฐมียอดดาวน์โหลดเกือบ สิบสี่ ล้านครั้ง คริสโตเฟอร์ ทังอาจารย์จาก Anderson School of Management มหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนีย วิทยาเขตลอสแอนเจลิส หรือ ยู ซี แอล เอ กล่าวว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทั้งสองบริษัทสามารถนำเสนอสินค้าที่มีราคาต่ำได้ เนื่องมาจากช่องโหว่ทางภาษีของอเมริกา ที่เรียกกันว่าเกณฑ์การยกเว้นภาษี De Minimis เกณฑ์ดังกล่าวเกิดจากการที่สหรัฐเกรงว่าค่าแรงสำหรับการจ้างพนักงานจัดเก็บภาษีนำเข้าจะสูงกว่ามูลค่าของภาษีที่เรียกเก็บได้ จึงเป็นที่มาของ De Minimis ที่อนุญาตให้บริษัทต่างๆ สามารถจัดส่งสินค้ามูลค่าน้อยกว่า แปดร้อย ดอลลาร์มายังสหรัฐ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า ในเชิงกลยุทธ์ทางธุรกิจ อาจารย์จาก ยู ซี แอล เอ ท่านนี้วิเคราะห์ว่า ชีอินไม่เน้นการโฆษณา แต่จะใช้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีชื่อเสียง หรือมีอิทธิพลบนสื่อสังคมออนไลน์ ผนวกเข้ากับโซเชียลคอมเมิร์ซหรือการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อขายสินค้าหรือบริการโดยตรงให้กับลูกค้า ทั้งมองว่าโมเดลธุรกิจที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพของชีอินช่วยลดค่าใช้จ่าย เขายังกล่าวว่าชีอินวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก เพื่อคาดการณ์ว่ารูปแบบใดจะช่วยเพิ่มยอดขายให้สูงขึ้น ส่วนเทมูเลือกใช้วิธีดึงดูดลูกค้าที่ไม่เหมือนใคร ใช้ทั้งการเล่นเกม แจกคูปองส่วนลด รวมถึงการส่งข้อความแจ้งเตือนลูกค้าไปทางสมาร์ทโฟนทุกวัน ถังชี้ว่าเป็นรูปแบบธุรกิจที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้บริโภค และเชื่อว่าบริษัทในสหรัฐน่าที่จะเอาชนะได้ยาก อย่างไรก็ดีทั้งเทมูและชีอินถูกลูกค้าบางรายร้องเรียนไปยังองค์กรไม่แสวงผลกำไร Better Business Bureau หรือว่า บี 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 ในกรุงวอชิงตัน เกี่ยวกับคุณภาพสินค้า ความล่าช้าในการจัดส่งและการบริการ เมลานี แมคโกเวน โฆษกขององค์กร บี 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 ให้สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ว่าผู้บริโภคจะต้องทำการบ้าน ตรวจดูโปรไฟล์ของผู้ขาย อ่านทุกอย่าง แล้วจึงตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้าจากร้านนั้นหรือไม่ ในปีที่แล้วรายงานของคณะกรรมการรัฐสภาสหรัฐชี้ว่า ในห่วงโซ่อุปทานของทั้งเทมูและชีอิน อาจมีความเกี่ยวพันกับการบังคับใช้แรงงาน รายงานจากคณะกรรมาธิการแห่งสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐว่าด้วยกรณีพรรคคอมมิวนิสต์จีน ระบุว่าผู้บริโภคชาวอเมริกันควรรู้ว่ามีความเสี่ยงสูงมากในห่วงโซ่อุปทานของเทมูจะมีแรงงานที่มาจากการถูกบังคับ ในประเด็นข้อสักถามเรื่องการใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องโฆษกของชีอินเขียนอธิบายถึง วี โอ เอ โดยใจความตอนหนึ่งระบุว่าชีอินมีนโยบายต่อต้านการบังคับใช้แรงงาน เราตรวจสอบทั้งห่วงโซ่อุปทานอย่างจริงจัง และมุ่งมั่นที่จะเคารพในเรื่องสิทธิมนุษยชน โดยจะดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายแรงงานของสหรัฐ อย่างไรก็ดี วี โอ เอ ไม่ได้รับการตอบกลับในประเด็นเดียวกันจากทางเทมู ในทัศนะของผู้เชี่ยวชาญประเมินนะครับว่าแม้ทั้งเทมูและชีอินอาจเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้แรงงาน แต่สิ่งนี้จะไม่ส่งผลต่อนักช็อปในสหรัฐ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชาวอเมริกันมักจะตัดสินใจซื้อสินค้าจากป้ายราคาที่เย้ายวนใจ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
เรื่องการค้าขายบนโลกออนไลน์ที่ตอนนี้ก็ถือว่าได้เปรียบในแง่ของความสะดวกสบายนะทำให้การค้าขายบนตลาดในห้างปกติก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกัน
อืมครับ อืม
ในประเทศไทยก็มีมุมมองว่ากำลังจะสร้างความเท่าเทียมความเป็นธรรมด้วยการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มกับ
ใช่ ครับ
สินค้าที่สั่งซื้อจากต่างประเทศเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ยังเป็นแนวคิดที่กำลังจะต้องลงรายละเอียดและรอมติคณะรัฐมนตรีค่ะก็เห็นเห็นความเคลื่อนไหวของอีคอมเมิร์ซในอเมริกาแล้วราคายังเป็นสิ่งเย้ายวนใจอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้บริโภคครับยังไงก็คงชอบของถูกมากกว่านะครับแต่ว่าแล้วแต่วิจารณญาณของผู้ใช้เหมือนกันนะครับว่าจะเชื่อถือแพลตฟอร์มที่เราเห็นมากแค่น้อยแค่ไหนและจะเชื่อสิ่งที่เราเห็นกับของที่เราจะได้แค่ไหนเพิ่งคุยกับคุณสมพจน์ว่า
ใช่ครับใช่ ครับ อืม
ส่วนตัวมีความสงสัยมากเลยยังไม่ตกเป็นลูกค้าเขาอะครับ
คือเราเนี่ยใช้เวลาใช้สื่อสังคมออนไลน์เราเห็นพวกโฆษณามามาประจำนะฮะทั้งสองแพลตฟอร์ม
อืม
ค่ะ
ที่คุณคมสันรายงานไปเนี่ยขึ้นมาตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเห็นราคาแล้วก็อาจจะอยากคลิกเข้าไปดูดังนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นการทำตลาดแบบรุกหนักจริงๆนะฮะในอเมริกาตอนนี้
อืม
ค่ะก็ติดตามกันต่อไปว่าจะมีความสมดุลอย่างไรหรือมีอะไรที่สร้างความเท่าเทียมเป็นธรรมหรือให้กลไกตลาดเป็นผู้เป็นฝ่ายทำงานนะ
ครับ
ติดตามกันต่อขอบคุณคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์และทีมงานวันนี้สวัสดีค่ะ
อืมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ